คุณไปทำอะไรมาคุณพูดดีๆตอบตรงๆ
เฮ้ยขโมย KFC
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินแน่ กินได้ไหม
น้องขโมย KFC ป่ะ
ก็มีไม้ทั้งสองอันทำไมไม่ใช้อ่ะ
ไหน
นี่ไง
ไม่ใช่
เอ้ยทำไมคุณไม่เอาไป
ไม่ใช้ใช้อันเดียวพอ
ผมบ้าอยู่นั่นเลย
ไม่ เอา ไม่เอา ไม่นี่
เอามาคืน
ไม่ใช้อันเดียวกันนี่แหละมันจะเป็นอะไรไปมันจะอบอุ่น
เขาได้ยินเสียง
ผมว่าแล้ว
เมื่อกี้คุณฟ้องผมเหรอคุณอยากให้ผมปกป้องคุณใช่ไหมที่น้องมัน
ผมจะไปบอกว่า
<laughs> มันโอ้ยอยากหันกล่องไปดิ
กินได้ด้วย ของใคร
เต็มปาก
คุณบังอาจมากนะคุณมากินของแฟนผม
ของใครของพี่ปายเหรอ
ของแฟนผม
ของใครนะ
ของ
ของแฟนผม
ผมชื่อปายผมชื่อปาย
ของปายแฟนผม
ผมจะกิน
ไปเฉยๆไปเฉยๆ
ของปายคนที่ผมรัก
ไปเฉยๆไปเฉยๆ
ของปายคนที่ผมจะทิ้งใจไว้ให้
เอ้ยผมชื่อไปเฉยๆ
ของปายคนที่น่ารักที่สุดในโลก
ของคุณ
ไปเฉยๆ
ของแฟนผมไง
ของผม
ง่ายของเขาเขาให้กินอ่ะ
มันสะกิดอยู่บ้าน ห่วงแนวกินก็ยังนี่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ปะทบเนี่ยมันบาปมากทุกคนออบเนี่ย มันมาหยาดอาหารแม่ม่านไป